คนที่สอง ดัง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 หน่อย
เรามีสิบสองกลุ่มพี่เลี้ยงเราไม่ได้มีแค่สิบสองคน
ครับ
เราจะมีพี่เลี้ยงคนพิเศษร่างใหญ่ใจดีณวันนี้นะคะพี่เลี้ยงคนสุดท้ายคนที่สิบสาม lucky number
ดังดัง
ข้าพเจ้าพรหมหมอเส็งพี่เลี้ยงคนที่สิบสาม ทำด้วยหัวใจ ไปกับหมอเส็ง Yes!
ค่ะเป็นไงคะ เป็นไงสวมหน้าพี่เลี้ยงเราหล่อไหม สวยไหม อ่ะยืนยืนยืนกลุ่มที่หนึ่งคนที่หนึ่งคนที่สองนะคะคนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ
ครับ
พี่เลี้ยงคนพิเศษตัวร่างใหญ่นี่คะเขาจะดูให้เราทุกกลุ่มเลยดีไหม
ครับ ครับ
ยืนตรงๆ